สวัสดีครับอยู่กับ Lobotomization วันนี้อยู่กับ Under the Streetlight ภายใต้แสงไฟข้างทาง <laughs> นะครับ ความอันตรายสีฟ้าเป็น T E-Box 12 Keypod 2 ทำงาน damage สีดำ 1-3 งานที่ชอบทำจะเป็น Insight กับ Reflection งานอื่นก็ทำได้นะ อย่างพวก Instinct ก็สูงอยู่ Attachment ไม่ค่อยแนะนำ Ego Gift ไม่มี อาวุธจะไม่เชิงอาวุธนะ ผมเป็นอาวุธ support ซะมากกว่านะ ผมไม่มี damage ส่วนชุดจากการ damage สีแดงกับสีดำ 0.8 สีขาว 1 สีฟ้า 2 เมื่อทำงานได้ bad counter ลด เมื่อพนักงานที่เข้าไปทำมีค่าสีดำเลเวล 1 เคาน์เตอร์ลด เมื่อพนักงานที่เลเวล 2 หรือต่ำกว่า แล้วเคาน์เตอร์เป็น 0 คนที่เข้าไปทำงานจะตาย เมื่อพนักงานแบบเดียวกัน แต่ว่าเลเวลมากกว่า 2 เข้าไปจะโดน damage สีแดงแล้วก็ออกมานะครับ ประมาณนี้ มาดูของอาวุธกันก่อนนะครับ อาวุธจะเป็นแบบตั้งนะ ก็คือมันจะขยับไม่ได้นะผมเป็นอาวุธ support เวลาเราเปิดใช้งานทำการตั้งไฟ Enlight ไว้นะครับผม มีสรรพคุณอะไรบ้าง ช่วยเพิ่ม speed ในการโจมตีนะครับผม ไม่ มันเร็วขึ้นนะ เวลาเราอยู่ในระยะ อันนี้คือแบบไม่มีนะครับ ลองอีกรอบแบบมี ประมาณนี้นะครับ ก็ตั้งไว้ได้ตลอดนะ ถึงจะตายก็ยังอยู่นะครับ มันก็จะตั้งอย่างนั้นแหละ ตัวนี้ overload ไม่ได้นะ มาดูตัวมันดีกว่า โอเค ตัวมันจะเป็นหลอดไฟอยู่ในห้องนะครับ แล้วก็ห้องมันจะค่อนข้างมืดนะ มีเสียงหลอด ฟลูออเรสเซนต์อยู่นะผม แล้วก็เอฟเฟกต์เป็นเอฟเฟกต์ประกายนะผมส่องไฟสีเหลืองนะครับ โอเค ตัวนี้มีEnlight นะผมมีความสามารถพิเศษอย่างหนึ่งนะผมก็คือสามารถที่จะทำให้คนหลุดจากการควบคุมได้นะผม ความสามารถพิเศษมันใช้กับ Big Bird นะฮะ วิธีใช้ก็คือ เมื่อ Big Bird นะฮะทำการหลุดออกมาจากห้อง ตัว Big Bird จะทำให้ห้องดับใช่ไหม แล้วทีเนี้ยพอเราปักไฟนะครับ Big Bird ก็ทำการเขย่าตะเกียงทำให้ไฟเราพัง แต่ว่าจะแลกกับว่าไอคนที่ถูกควบคุมอยู่ หรือว่าก่อนถูกควบคุมนะครับ จะไม่ถูกควบคุม งงไม่งงนะ ก็คือยังไง เดี๋ยวพอ Big Bird สั่นกระดิ่งไอ้ไม่คมตะเกียงใช่ไหม มันจะมีคนหนึ่งนะครับที่ถูกสุ่มแถวๆนี้ถูกควบคุม เราสามารถที่จะปักไฟได้นะผม แต่ว่าคนที่ถูกควบคุมจะต้องอยู่ในระยะปักไฟด้วยนะ ไม่งั้นคนนั้นก็จะวิ่งเข้าไปหา Big Bird อยู่ดีนะครับแล้วก็ตาย วิธีใช้ของมันก็คือเนี่ยคนที่ถูกควบคุมใช่ไหมแล้วก็เดินเข้าไปปักไฟให้เขา จากนั้นคนที่ถูกควบคุมจะไม่ถูกควบคุมแล้วนะครับ แล้วก็ Enlight ก็จะพังนะครับ จะไม่สามารถใช้งานได้แล้ว มันจะเป็น Enlight Broken นะครับ คือทำอะไรไม่ได้แล้ว ก็คือเป็นอุปกรณ์ช่วยชีวิตหากเราหนี Big Bird ไม่ทัน หรือว่ามีคนที่ถูกควบคุมโดย Big Bird นะครับ สามารถใช้ช่วยชีวิตคนอื่นได้ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับสำหรับ Under Streetlight เจอกันคลิปหน้าครับ